Porsche Taycan Turbo สุดยอดแห่งรถไฟฟ้าสายพันธุ์สปอร์ต Porsche ได้ถือกำเนิดยนตกรรมสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าสมบูรณ์แบบ Porsche Taycan ถือเป็นรถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าคันแรกจากค่าย Porsche ซึ่งเป็นเจ้าแรกในตลาดซุปเปอร์คาร์ Porsche Taycan มาพร้อมสมรรถนะสูงสุดในรุ่น Turbo S ให้พละกำลังสูงถึง 761 แรงม้า Porsche Taycan มีให้เลือก 3 รุ่นย่อยดังนี้ Porsche Taycan 4S Porsche Taycan Turbo Porsche Taycan Turbo S Porsche Taycan Turbo S และ Porsche Taycan Turbo ผลผลิตจากนวัตกรรม พลังขับเคลื่อนสุดล้ำ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าของ Porsche หรือ Porsche e-Performance รถสปอร์ตที่ทรงพลังที่สุด เท่าที่เคยมีมาในสายการผลิตของ Porsche ภายนอกมีการออกแบบที่เรียบหรู แต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ในงานออกแบบตาม DNA ของ Porsche อย่างสมบูรณ์แบบ เริ่มต้นตั้งแต่มุมมองด้านหน้าที่กว้างและแบนราบ ยกระดับรูปทรงโดยรวมให้ปราดเปรียว เฉียบคม ด้วยแนวหลังคาสไตล์สปอร์ตที่เทลาดลงอย่างต่อเนื่อง กลมกลืนจรดด้านท้าย แนวตัวถังด้านข้าง เปลี่ยนไปด้วยบุคลิกเฉพาะตัว Taycan มาพร้อมกับอุปกรณ์มาตรฐานขั้นสูง ตั้งแต่ระบบไฟหน้า LED Matrix พร้อมระบบ Porsche Dynamic Light System Plus ระบบ Aerodynamic Porsche Active Aerodynamic พร้อมด้วย Air Intake Flap และสปอยเลอร์หลัง ปรับระดับอัตโนมัติ ระบบเบรกเซรามิกน้ำหนักเบา Porsche Ceramic Composite Brake พร้อมด้วยคาลิปเปอร์สีเหลือง และชิ้นงานตัวถังที่ผลิตด้วยวัสดุคาร์บอน อาทิ สครับเพจ สเกิร์ตข้างดีไซน์สปอร์ต และดิฟฟิวเซอร์หลังทรงลู่ลม แนวโค้งของเสา C-pillar ที่วางตัวประสานกับซุ้มล้อหลัง เป็นหนึ่งเดียวกับสปอยเลอร์ จากการออกแบบรูปทรงตัวถังที่เหมาะสม ผลลัพธ์ที่ได้คือ อัตราการใช้พลังงานไฟฟ้าที่ประหยัด และวิ่งระยะทางที่ไกลมากขึ้น Taycan ทั้ง 3 รุ่นมาพร้อมกับสเปคล้อและยางที่มีขนาดลดหลั่นกันลงไป รุ่นท็อป Taycan Turbo S ติดตั้งล้อลาย Mission E Design ขนาด 21 นิ้ว ยางหน้า 265/35 ZR21 ยางหลัง 305/30 ZR21 สำหรับ Taycan Turbo ติดตั้งล้อลาย Taycan Turbo Aero ขนาด 20 นิ้ว ยางหน้า 245/45 R20 ยางหลัง 285/40 R20 และ Taycan 4S ติดตั้งล้อลาย Taycan S Aero ขนาด 19 นิ้ว ยางหน้า 225/55 R19 ยางหลัง 275/45 R19 ทั้งนี้ Taycan ทุกรุ่นมีระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง ภายในห้องโดยสารของ Taycan มาในสไตล์เรียบหรูสะอาดตา และเป็นเทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ ติดตั้งหน้าจอแสดงผลความละเอียดสูงขนาด 16.9 นิ้ว วางตัวตามแนวโค้งบริเวณส่วนบนของแดชบอร์ด ถัดมาด้านล่างคือ หน้าจอระบบ Infotainment ขนาด 10.9 นิ้ว มีหน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับเลือกติดตั้งเพิ่มเติม โดดเด่นด้วยการดีไซน์พื้นห้องโดยสารแบบ ฟุสการัส คำนึงถึงตำแหน่งการวางชุดแบตเตอรี่ บริเวณพื้นที่วางเท้าของผู้โดยสารตอนหลัง เพื่อให้มั่นใจในความสะดวกสบายขณะเดินทาง และเบาะนั่งจะวางตัวในระดับต่ำตามลักษณะเฉพาะของรถสปอร์ตพันธุ์แท้ อุปกรณ์ภายในห้องโดยสารประกอบด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน GT Sport เบาะนั่งคู่หน้าแบบ Adaptive Sport Seat ปรับไฟฟ้า 18 ทิศทาง พร้อมฟังก์ชันจดจำตำแหน่ง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 4 โซน และไฟสร้างบรรยากาศรอบห้องโดยสาร Taycan ทุกรุ่นมาพร้อมระบบ Infotainment Porsche Communication Management ที่มีฟังก์ชันระบบนำทางด้วยดาวเทียม รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay รองรับการสั่งงานด้วยเสียง และระบบเสียงรอบทิศทาง Bose Surround Sound System พื้นที่บรรทุกสัมภาระมีให้ใช้งานได้ถึง 2 จุด โดยด้านหน้ามีความจุที่ 81 ลิตร และในด้านท้ายรถมีความจุถึง 366 ลิตร ขุมพลังมีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นดังนี้ Taycan 4S มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้กำลังสูงสุด 530 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 640 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 4.0 วินาที Top Speed ความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ระยะทางสูงสุด 460 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง Taycan Turbo มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้กำลังสูงสุด 680 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 850 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 3.2 วินาที Top Speed ความเร็วสูงสุด 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ระยะทางสูงสุด 450 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง Taycan Turbo S มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้กำลังสูงสุด 761 แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง 1,050 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 2.8 วินาที Top Speed ความเร็วสูงสุด 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง 412 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง โดยทั้ง 3 รุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ในขนาดความจุ 93.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง ในส่วนของการชาร์จประจุมีดังนี้ ชาร์จไฟฟ้า AC ขนาด 11 กิโลวัตต์ 0-100% ภายใน 9 ชั่วโมง ชาร์จไฟฟ้า DC ขนาด 50 กิโลวัตต์ 5-80% ภายใน 93 นาที ชาร์จไฟฟ้า DC ขนาด 50 กิโลวัตต์ ให้วิ่งได้ 100 กิโลเมตร ภายใน 31 นาที นอกจากนี้ ผู้ขับขี่ Porsche Taycan สามารถชาร์จพลังงานได้อย่างสะดวกสบาย ผ่านไฟฟ้ากระแสสลับขนาด 11 กิโลวัตต์ ที่ใช้อยู่ในพื้นที่พักอาศัยทั่วไป ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระ Double Wishbone ปีกนกทำจากอลูมิเนียม forged ส่วนด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link ชิ้นส่วนทำมาจากอลูมิเนียม forged ใช้ระบบรองรับน้ำหนักที่เป็นแบบถุงลม Three Chamber Air Spring พร้อมทั้งช็อคอัพแบบปรับความแข็งอ่อนได้ และเป็นช็อคอัพแบบ monotube และในรุ่นเทอร์โบยังมีเหล็กกันโคลงไฟฟ้า Porsche Dynamic Chassis Control โหมดการขับขี่ที่แตกต่างกัน สามารถเลือกได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ โดยมีพื้นฐานในการออกแบบพัฒนาที่ยึดหลักการเดียวกันกับยนตกรรมสปอร์ตจาก Porsche ทุกคัน เพิ่มเติมด้วยการปรับตั้ง ลักษณะการตอบสนองให้เหมาะสม กับระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าสมบูรณ์แบบ ประกอบด้วยโหมดการขับขี่ถึง 4 รูปแบบ Range Normal โหมดประหยัดพลังงานสูงสุด Sport Sport Plus โหมด Individual ที่ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งรูปแบบการขับขี่ได้เอง สิ่งที่น่าประทับใจสำหรับ Porsche Taycan คือ ช่วงล่างที่นุ่มนวลเกินคาดมาก ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังขับรถลิมูซีน ซึ่งความนุ่มนวลนี้เกิดขึ้นได้จากการทำงานของระบบ Porsche 4D Chassis Control ที่ทำหน้าที่วิเคราะห์ และประมวลผลข้อมูล ที่ได้จากระบบควบคุมช่วงล่างทั้งหมด ในรูปแบบเรียลไทม์สิ่งสำคัญที่ทำให้ระบบช่วงล่างที่ดีเกิดจากนวัตกรรมที่ประกอบด้วย ระบบช่วงล่างถุงลม ปรับระดับอัตโนมัติ Adaptive Air Suspension พร้อมเทคโนโลยี Three Chamber รวมทั้งระบบ Porsche Active Suspension Management ระบบ Porsche Dynamic Chassis Control Sport ระบบเหล็กกันโคลงอัจฉริยะ และระบบ Porsche Torque Vectoring Plus ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive สำหรับราคาอย่างเป็นทางการ Porsche Taycan 4S 7,100,000 บาท Porsche Taycan Turbo 9,900,000 บาท Porsche Taycan Turbo S 11,700,000 บาท หากมีข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ Porsche รุ่นอื่น ๆ ทาง 93 Million Channel จะไม่พลาดอัปเดตให้ทราบอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ